ผู้ท้าชิงเชฟปุ้มสุดยอดเชฟอาหารหวานระดับประเทศก้าวเข้าสู่ Kitchen Stadium เพื่อประชันฝีมือความล้ำเลิศในรสชาติอาหารกับเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่ในโจทย์วัตถุดิบหลักพริกเชฟทั้งสองก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาประชันกันได้ครบทั้ง4เมนู และต่อไปนี้จะเป็นการชิมเพื่อทำการตัดสินครับกรรมการของเราในวันนี้ เชฟเจสันลุก pastry chef ซูมา คุณสิริวัฒูรักษาเกียรติเจ้าของร้านเค้กลีเชียส เชฟณัฐกฤตกัลยาณมิตร Executive Chef Oriental Residence คุณรถเมย์คนึงนิดจากสมิทธานนท์พิธีกรนักแสดง หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นักชิมอาหารชื่อดังในนามปากกาปิ่นโตเถาเล็ก เมนูแรกจากเชฟกระทะเหล็กเชฟไก่ครับ
ค่ะจะเริ่มจากพริกที่เผ็ดน้อยที่สุดนะคะอันนี้เป็นซูเฟลพริกระฆังกับสยามซันเลค่ะ พริกระฆังเนี่ยมันจะเป็นพริกที่ให้ความเผ็ดน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับการที่จะมาทำเป็นซูเฟลซึ่งมีส่วนผสมของไข่ขาวนะคะส่วนที่เสิร์ฟคู่กันก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ชนะการประกวดมีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกก็คือสยามซันเลค่ะจะมีเครื่องเป็นตะไคร้ขิงมะพร้าวนะคะแล้วก็จะมีพริกแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
ต้องขอบอกว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าดึงเอาความเป็น พริกหยวกออกมาได้หอมมาก แล้วก็ปรุงออกมาได้อร่อยมาก โดยเฉพาะถ้าทานซูเฟล่ทานซอส แล้วก็ทานเครื่องดื่มนะคะ เข้ากันมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จานต่อไปเป็นเมนูอาหารหวานที่อร่อยจี๊ดจ๊าดแบบถึงใจ
เมนูต่อไปนะคะจะเผ็ดขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะคือช็อกโกแลตลาวากับพริกขี้หนูแล้วก็ทอฟฟี่พริกชี้ฟ้าค่ะเมนูนี้นะคะก็คือจะเอาช็อกโกแลตเนี่ยไปละลายแล้วก็ปั่นกับพริกขี้หนูนะคะในปริมาณที่ไม่ไปกลบรสชาติช็อกโกแลตแต่จะช่วยชูให้ช็อกโกแลตเนี่ย จี๊ดจ๊าดขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนทอฟฟี่พริกชี้ฟ้าเนี่ยก็คือเอาพริกชี้ฟ้าไปเคลือบน้ำตาลค่ะ เชิญทานค่ะ
The taste was surprised me because it's spicy and taste matched with the chocolate. But the chocolate need to be sticky, can be made more light and more soft the cake. But I like it is the taste.
Thank you.
ถัดไปเป็นการดัดแปลงความอร่อยจากพริกหยวกให้มีกลิ่นอายของอาหารออสเตรียที่สุดล้ำเลิศ
เป็นเมนูพริกหยวกสตูเดลนะคะซึ่งมันเป็นขนมหวานของประเทศออสเตรียจะเผ็ดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะว่าจะใส่พริกหยวกแต่ว่าด้วยความที่ไม่อยากจะให้มันเผ็ดจนไม่อร่อยก็เลยเอาเม็ดออกอะค่ะก็จะได้รสพริกหยวกเสิร์ฟกับคอนยักซอสค่ะ
ชิมแล้วรู้สึกแบบชอบนะคะ รู้สึกแบบเป็น creamy creamy นิดนึง แล้วก็มีแอปเปิลที่แบบออกรสแบบ เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็รสพริกเนี่ยคือเราได้กลิ่นเฉยๆ แต่ความเผ็ดเนี่ยกำลังดีค่ะ อันนี้อร่อย
ขอบคุณค่ะ
และต่อไปถือเป็นเมนูที่รังสรรค์ความอร่อยได้น่ากินที่สุดในโลก
เมนูนี้นะคะเป็นเมนูชื่อฮาบาเนโรฟิลาเดลเฟียค่ะซึ่งพริกชนิดนี้นะคะจะมีความเผ็ดเป็นอันดับ2ของโลกนี่ไก่ก็ทำผสมกับครีมฟิลาเดลเฟีย แล้วก็ในไส้เนี่ยก็จะมีช็อกโกแลตผสมอยู่ด้วยเล็กน้อยนะคะเพื่อให้มันไปหักล้างกันไส้พริกจะอยู่ตรงกลางนะคะยังไงตักตรงกลางเริ่มจากตรงกลางก่อน
ตอนแรกนี่ คาดหวังว่าโอ้โหสงสัยเดี๋ยวต้องเผ็ดแน่ทนไม่ไหวแน่ปรากฏว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าตัวทอฟฟี่ข้างในที่ทำเป็นกรอบๆหนึบๆเนี่ยนะครับมีความรู้สึกวาบขึ้นมาเหมือนฮาบาเนโร่แต่ไม่เผ็ดแล้วก็ข้างนอกเนี่ยรสเข้มของมันเนี่ยช่วยทำให้รสอ่อนของข้างนอกเนี่ยเข้ากันดีช่วยตัดรสดีครับ ดีมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันดับต่อไปเป็นเมนูจากเชฟผู้ท้าชิงเชฟปุ้มครับ เมนูแรกถือเป็นเมนูที่ประสานความอร่อยของอาหารหวานและข้าวได้อย่างลงตัว
คอร์สแรกนะคะก็จะเป็นซุปเย็นพริกหวานกับอัลมอนด์พานาคอตต้าค่ะ จะนำพริกหวานอันนี้นะคะไปอบนะคะด้วยความร้อนแล้วก็มาปั่นให้เป็นซุปเย็นนะคะ เสิร์ฟพร้อมอัลมอนด์อบพานาคอตต้านะคะ แต่ว่าถ้าทานอย่างเดียวมันจะนุ่มไปก็เลยหั่นพริกหวานสด แล้วผสมด้วยน้ำมันอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ใส่ถั่วอัลมอนด์อบด้วยค่ะ
ตัวซุปกาปาโชนะครับก็หอมกลิ่นอบไฟนะครับ แล้วก็ รสชาติ เปรี้ยวหวานกำลังดี แล้วก็มี taste ของตัวพริกนะครับเป็น capsicum ได้ดี บวกกับน้ำมันอัลมอนด์ใช่ไหมครับ ก็มี taste ของอัลมอนด์ปนเข้ามานิดนึงนะครับ ก็ทำได้ดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันดับต่อไปเป็นเมนูที่ดัดแปลงความอร่อยจากพริกให้กลายเป็นของหวานได้อย่างน่าอัศจรรย์
ค่ะ เมนูนี้เรียกว่าเทมปุระพริกหยวกสอดไส้กล้วยนะคะ อันนี้ก็จะใช้พริกหยวกนะคะ มาสอดไส้กล้วย แคนเบอรี่มะพร้าวนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับพร้อมกับ coconut หรือว่ากะทิซอสนะคะ
เป็นอาหารคาวผสมอาหารหวานที่เข้ากันได้เลยนะครับแล้วมีรสชาติของพริกหยวกชัดเจนนะครับไส้กล้วยที่เอามาใช้เนี่ย เป็นส่วนผสมที่ดีมากเพราะว่ามีความหอมของกล้วยพอจิ้มซอสที่บอกเป็นซาบยองอยู่เนี่ยนะครับเข้ากันดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
It is very good idea, tastes nice, but not like the dessert.
Thank you.
เมนูถัดไปจะสัมผัสได้ถึงความอร่อยของอาหารหวานที่รสจัดจ้านจนยากจะลืมเลือน
เมนูนี้เรียกว่า Spicy Pudding นะคะ โดยการเอาขนมปังฝรั่งเศสนะคะ มาหมักกับตัวครีม แล้วก็ใช้พริกชี้ฟ้าสีเหลืองนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับซอสมะม่วง ข้างบนก็จะเป็น crème fraîche นะคะ เพื่อตัดความหวาน แล้วก็ได้ความมันแล้วก็เปรี้ยวจากการทานครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับเชิญครับ
พุดดิ้งรสชาติอร่อยมาก แต่มะม่วงกับ passion fruit อาจจะขโมยซีนนิดนึง นะคะ แต่โดยรวมแล้ว เป็นจานที่สร้างสรรค์แล้วก็อร่อยเพียงแต่ว่าน่าจะเน้นพริกขึ้นมาอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
ถัดไปเป็นเมนูคุกกี้เผ็ดร้อนที่ทำได้อร่อยล้ำเกินห้ามใจ
อันนี้เรียกว่า chili cookie กับช็อกโกแลตร้อนนะคะ อันนี้จะใช้พริกขั่วนะคะ มาทำคุกกี้ ซึ่งจะได้รสชาติเผ็ดร้อนจากพริกขั่วนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเผ็ดมากไปก็จะทานกับ ช็อกโกแลตร้อนได้ค่ะ
Presentation is very nice. Cookies very crispy. And I love the aftertaste have little bit spicy, but it's not spicy. It's not over. Very nice.
Thank you.
สุดท้ายเป็นเมนูที่สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่สดชื่นจากพริกขี้หนูของไทย
เมนูนี้เรียกว่าโมฮิโต้สุโคยนะคะ อันนี้เป็นเมนูขอบคุณสำหรับคณะกรรมการนะคะ แล้วก็เมนูนี้ทำมาจากน้ำมะนาว แล้วก็มีโซดา แล้วก็มีพริกขี้หนูนะคะหลังจากทานขนมที่แบบรู้สึกว่ามันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะมีอะไรล้างปากให้มันรู้สึกสดชื่นก่อนกลับบ้านนะคะ เชิญค่ะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ที่เด่นมากเลยคือ after taste ของพริก คือกลืนน้ำลายไปประมาณสัก 5 ครั้งแล้วพริกจะมาเลย อันนี้เก๋มาก ชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่คณะกรรมการจะลงคะแนนนะครับ ผมอยากจะเรียนว่านี่เป็นการแข่งขันที่ แปลก สิ่งที่เราเห็นว่ามันควรจะเป็นมันไม่เป็นอย่างที่เห็น มันก็คือ เมนูพริกหวานน้ำตาลเผ็ดครับ เชิญให้คะแนนเลยครับ
และการแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิง เชฟปุ้ม และเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่ กับโจทย์วัตถุดิบหลักคือพริกในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย จะประกาศณบัดนี้
และผู้ชนะในสัปดาห์นี้ก็คือ เชฟผู้ท้าชิงเชฟปุ้ม
การแข่งขันในวันนี้หม่อมหลวงภาสันคุณคนึงนิตคุณสิริวัฒูและเชฟเจสันให้เชฟผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะส่วนเชฟณัฐกฤตให้เชฟกระทะเหล็กเป็นฝ่ายชนะดังนั้นการตัดสินโดยใช้ผลจากจำนวนของคณะกรรมการจึงทำให้ผลการตัดสินเชฟผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะไปด้วยจำนวน4-1
ผู้ท้าชิงเนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์พอสมควรเลยสำหรับอาหารที่วันนี้ทำออกมาคือค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ การจัดจานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคือเขาจัดจานค่อนข้างแบบสวยเลยทีเดียวรสชาติความอร่อยเนี่ยก็ใช้ได้เลยคือทุกอย่างมันดูกลมกล่อม
เชฟกระทะเหล็กทำอาหารที่ยากเกินไปก็เลยทำให้สัดส่วนในการที่ใช้เวลาเนี่ยผิดพลาดไปส่วนทีมผู้ท้าชิงทำอาหารที่ simple ออกมาทำออกมาได้ดีกว่าเขาจึงมีเวลาได้มากกว่าสำเร็จทันเวลากว่านะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ดีมากครับผมนึกไม่ถึงว่าจะเอาพริกรูปแบบต่างๆชนิดต่างๆมาทำเมนูได้หลากหลายมากบางอย่างก็คาดไม่ถึงซึ่งต้องบอกว่าโดดเด่นทั้งคู่นะครับแต่ปรากฏว่าเชฟกระทะเหล็กทำไม่ทันไป2เมนูก็เลยโดนหักคะแนนตรงนี้ไปก็เลยทำให้พ่ายแพ้ไปครับ
ถือเป็นชัยชนะอันยอดเยี่ยมที่จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยและต้องยกให้เธอเป็นสุดยอดเชฟผู้ชนะตลอดกาล